ก็จะทำทำนาย
อืม
รู้ต่อเมื่อจนสิ้นปีนะทำทั้งปีสิ้นปีก็เลยสรุป
ครับ ครับผม
สรุปรายจ่ายทั้งหมดว่า ใครเป็นคนเบียดเบียนครอบครัวมากกว่ากัน
อ่า
เกือบเกือบจะเลิกกับยายตุ๋ยแล้วตอนเอาเอาสรุปรายจ่ายมานั่งคุยกันนั่งโต๊ะไปพอรายจ่ายพอเรียมมีค่าเหล้าค่าบุหรี่ค่าหวยไปเสียมวยตู้ไก่ชนไฮโลไพ่อยู่แค่นี้เอง
ครับ
ค่ะ
วนเวียนเรื่องอบายมุขหกหมื่นกว่าบาทเกือบเจ็ดหมื่นอ่ะ โอ้ยายตุ๋ย
แค่นี้เองแค่นี้เอง
แค่นี้เองแค่แค่หกหมื่นกว่าบาทเองยายตุ๋ยเห็นวันนั้นตั้งแต่วันแรกเลย
นี่เอง ค่ะ
แค่มึงเลิกเหล้าก็เลิกเผาปอบมันก็มีเงินไปใช้หนี้ธกส
ก็จะมีเงินแล้ว
ไล่หนีจากบ้านเลยแต่พอเรียมหน้ามึนมาไล่หนีก็เฉยแล้วไม่สน
จากการเริ่มทำบัญชีและหันมาทำเกษตรแบบพึ่งพาตัวเองจนทำให้ครอบครัวพ้นวิกฤต พ่อเลี่ยมก็เริ่มที่จะบอกต่อให้กับเพื่อนบ้านและชุมชนโดยใช้ประสบการณ์ของตัวเองเป็นเครื่องมือในการชักชวนให้ชาวบ้านมาทำบัญชีในครัวเรือนและหันกลับมาทำเกษตรแบบพึ่งพาตนเองแทนทำการเกษตรเชิงเดี่ยวครับ
นึกถึงตอนที่ไปอะไรนะ
หวานอ่ะ หวานแบบ
หมู่บ้านไทยมอนะครับคุณผู้ชม ที่นั่นก็จะมีน้ำตาลใช่ไหมครับ กินกับชาร้อนๆอันเนี้ยก็น้ำตาลอ้อยเหมือนกันครับแล้วก็เพิ่ง เพิ่งผลิตเสร็จเลยนะครับยังร้อนๆอยู่เลยครับอร่อยด้วยครับ
หวาน
น้ำปั่นกินยัง
กินแล้วค่ะ
หอมเนอะ
มันหวานแบบ ไม่ใช่น้ำตาลที่แบบเขาเอามาฟอกนะคะ มันหวานแบบ
อืม
อันนี้เราไม่ได้ฟอกสีใช่ไหม
หวานอร่อยอ่ะอืม
สีของธรรมชาติ สวนออนซอน
ผมนั่งทีหนึ่งยางแบนตั้งแต่เลยครับ
อืมก็พอไปได้นะ
พอไปได้ สุดท้ายแล้วเนี่ย
เราก็ค่อย
พอเรียมบอกว่าจากจากบริเวณบ้านไปถึงสวนออนซอนที่เราจะไปนั่งคุยกันนั้นเดินประมาณหกร้อยเก้าใช่ไหมครับ
ไหลครับ
ในเมื่อยางแบนอย่างนี้เราก็เดินหกร้อยเก้าเดี๋ยว
เออใช่นะ นะที่ที่ถ่ายเราก็
ไอโลอ๋อ
ป้าย สวนออนซอนนั่น
สวนออนซอนนอกจากจะเป็นสวนแห่งความรักและความภาคภูมิใจที่ครอบครัวบุตรจันทาร่วมกันสร้างขึ้นมาแล้ว ที่นี่ยังเป็นตัวอย่างและแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของการเกษตรแบบพึ่งพาตนเองให้กับคนที่สนใจโดยทั่วไปอีกด้วยครับ
พ่อเน้นปลูกไม้สามอย่าง
ไหนสามอย่าง
ที่พระเจ้าอยู่หัวพูดถึงเรื่องไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
ครับผม
อย่างที่หนึ่งก็คือไม้ที่เป็นอาหารตั้งแต่กินผลกินยอดกินดอกกินใบกินหัวกินเหง้า
อืม
อย่างที่สองคือไม้ที่ปลูกสำหรับซ่อมแซมบ้านทำที่อยู่อาศัยเป็นบำนาญชีวิต
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เป็นเป็นเกษตรกรไม่ใช่ข้าราชการ
ค่ะ
ครับ
เราต้องสร้างบำนาญเอง
อืม และนี่ก็เป็นที่นอน ในคืนนี้นะคะที่ป่านจะนอนพักบ้านที่พ่อเลี่ยมนะคะ
รถแทกไปหา นะนอนตรงนี้แหละ
การที่คนขี้เมาคนหนึ่งจะลุกขึ้นมาเป็นผู้นำชุมชนได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เพราะความไว้เนื้อเชื่อใจที่คนในชุมชนมอบให้กับพ่อเลี่ยมแทบจะเป็นศูนย์ แต่ด้วยความต้องการที่อยากจะเห็นชุมชนที่ตนอยู่นั้นเป็นชุมชนแห่งความสุขและผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้เหมือนอย่างเช่นครอบครัวของตนเอง จึงทำให้พ่อเลี่ยมเอาความท้อที่มีมาเปลี่ยนเป็นแรงผลักดันในการทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้ประสบความสำเร็จ และในที่สุดครับสิ่งที่พ่อเลี่ยมอยากเห็นก็บังเกิดขึ้นในชุมชนบ้านนาอีสานแห่งนี้ครับ
ไก่มันแซ่บเลยแหละมันอร่อยเลย ต้มยำ เหมือนอ้อย เนี่ยที่ ขี่รถผ่านมานะน้องสาวผมทอด
นอกจากบ้านพ่อเลี่ยมจะเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้วิถีเกษตรแบบพึ่งพาตนเองของชุมชนแล้ว ที่นี่ยังมีผู้คนที่สนใจจากทั่วประเทศแวะเวียนมาเยี่ยมชมเป็นจำนวนมาก และในวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับที่มีคณะศึกษาดูงานจากจังหวัดชลบุรีที่เข้ามาเรียนรู้กับพ่อเลี่ยมและแม่ตุ๋ยครับ
อยู่นะ เปลี่ยนละสี่หมื่นได้
การเสียสละของท่านเนี่ยในบางครั้งมันดูเหมือนว่าเป็นการเสนอแง่มุมในทางลบของตัวเองแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็ยังมีสาระที่ยังชี้เห็นว่าคนเราครั้งหนึ่งที่เคยผิดพลาดแต่ณวันนี้ ได้เห็นแล้วว่าไอ้ความผิดพลาดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเกิดจากอะไรและมีแนวทางของการที่จะแก้ไขปัญหานั้นอย่างไรหรือจะทำอย่างไรไม่ให้มันเกิดข้อผิดพลาดโดยการบอกต่อแก่ผู้อื่นว่าสิ่งนี้ไม่เหมาะไม่ควรนะครับให้หลีกเลี่ยงการปฏิบัติ แล้วก็ให้หันมาดำเนินชีวิตให้อยู่ในครรลองครองธรรมให้อยู่ในสิ่งที่ถูกที่ควรแล้วก็เลือกแต่สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองต่อครอบครัวและสังคมซึ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับ
คุณลุงเลี่ยมนี่ก็ได้ต่อสู้มานะฮะตั้งแต่ แกเล่าตั้งแต่ชีวิตดั้งเดิมแกเนี่ยแกก็ต่อสู้มาอย่างว่าดีแล้วมาถึงจุดเนี้ย แกเป็นคนที่ว่าดีมากนะที่ใช้ภูมิปัญญาของตัวเองแล้วได้มาทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียงได้มาให้ชุมชนได้รวมตัวกันได้มาทำตัวอย่างเป็นอย่างนี้นะฮะดีมากเลย
ลุงเลี่ยมเขาก็บอกว่า เราจะต้องรู้จักวิธีการว่าเราจะเอาข้าวมาทำยังไงให้ได้กินเองโดยที่ว่า เราไม่ต้องไป ขายให้กับคนอื่นคือทำเองขายเองกินเองค่ะ คือเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบสมถะค่ะใช้ชีวิตเรียบง่ายแล้วก็ ยังไงอะอยู่แบบคงความเป็นอยู่ของสังคมเดิมๆในชีวิตประจำวันที่เขาเคยมีค่ะ
ดีใจที่เขาเปลี่ยนตัวได้แบบก็ยังไม่สายค่ะยังไม่สายแล้วก็ทำให้ครอบครัวหันกลับมารักกันค่ะรักกันมากกว่าเก่า <laughs> อยากให้รักษา รักษาความดีนี้แล้วก็เป็นที่พึ่งของเพื่อนฝูงเพื่อสมาชิกในกลุ่มเป็น แบบเวลาใครเดือดร้อนอะไรก็จะมาหาพ่อเลี่ยมหาแม่ตุ๋ยตลอดค่ะก็ อยากให้ รักษาความดี อย่างนี้ไปนานๆค่ะ
แต่ก็เข้าใจครับสิ่งที่เขาเคี่ยวเข็นเขาอยากให้เราแบบ วางแผนอะไรเองได้ครับอย่างตัดสินใจเองได้ อย่าง ตอนที่ผมเรียนอย่างเงี้ยครับผมโทรมามีปัญหาเงี้ยเงี้ยพ่อบอกเอ้า อยู่ตรงนั้นก็แก้เอาเองดิพ่อไม่ได้อยู่ด้วยไปแก้ไงอะไรเงี้ยครับ เหมือนกับฝึกให้เราโตครับเราต้องรู้จักคิดเองแก้ปัญหาเอง ก็รู้สึกดีใจแล้วก็มีกำลังใจครับที่จะดำเนินชีวิตแล้วก็เผยแพร่ เรื่ององค์ความรู้ที่มีให้ให้คนอื่นที่เขาสนใจอยากเรียนรู้ครับ
แม้เวลาสองวันหนึ่งคืนที่น้องป่านได้มาเรียนรู้อยู่กับพ่อเลี่ยมจะเป็นเวลาเพียงน้อยนิดถ้าเทียบกับระยะเวลาที่พ่อเลี่ยมได้เรียนรู้และค้นหาตัวเองก่อนที่จะพบคำตอบว่า แท้จริงแล้วชีวิตต้องการอะไร และจะทำอย่างไรให้ดำเนินชีวิตอยู่ได้ภายใต้วิถีแห่งความพอเพียง แต่นั่นก็นับว่ามากพอแล้วครับที่จะทำให้คนคนหนึ่งได้สัมผัสกับความสุขที่ทั้งตัวของพ่อเลี่ยมเองและครอบครัว ได้ส่งผ่านต่อให้กับคนที่อยู่รอบข้างครับ
ค่ะสำหรับสองวันหนึ่งคืนนะคะที่ผ่านมาพ่อเลี่ยมก็ให้ประสบการณ์ที่ดีกับป่านมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นการออมแบบพอเพียงการใช้ชีวิตอยู่อย่างประหยัดบางอย่างป่านอาจจะมองข้ามแต่ว่าพอป่านมาเห็นชีวิตแล้วก็เรียนรู้จากพ่อเลี่ยมทำให้ป่าน รู้ว่าสิ่งมีค่าเล็กๆที่ป่านมองข้ามไปอ่ะ คุณค่าอะไรต่างๆมันก็เลยสูญไป ไม่มีคุณค่ามากพอ พอป่านมาเห็นพ่อเลี่ยมเป็นแบบอย่างชีวิต ป่านมีความรู้สึกว่าป่านจะต้อง อ่ามีชีวิตที่เข้มแข็งแล้วก็ อยากมีความสุขเหมือนพ่อเลี่ยมค่ะ
พ่อเลี้ยงก็ไม่มีความรู้สึกไม่ต่างอะไรกับป่า อยู่แค่สองวันกับหนึ่งคืน นะแล้วเราเราได้ทำอะไรร่วมกันเนี่ย มันเหมือน เราเคยทำอะไรร่วมกันมานาน เหมือนเหมือนบุพเพนิวาสานุสติญาณ มันเคย อยู่กับคนละขั้วโลกแต่มันมาเจอกันได้ เขาก็มีความรู้สึกที่ดีกันหนูแล้วก็ อยากให้หนูได้นำสิ่งเล็กๆน้อยๆลองไปปรับใช้เพื่อเผยแพร่ให้คนอื่นได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีครับ ถือว่าได้ช่วยพ่ออีกแรงหนึ่ง พ่อก็รักหนูเหมือนลูกนะลูก
การที่ใครคนหนึ่งจะเป็นอิฐก้อนแรกหรืออิฐก้อนล่างก็แล้วแต่ บางทีมันก็มาพร้อมกับคำว่าบังเอิญครับ อย่างเช่นตัวอย่างของพ่อเลี่ยมที่เริ่มต้นเพียงแค่ต้องการให้ครอบครัวของตัวเองผ่านพ้นวิกฤต จนในที่สุดก็เริ่มส่งต่อสายใยแห่งความสุขจากครอบครัวไปสู่ชุมชน
เรียนรู้
และแผ่ขยายไปสู่สังคมรอบข้าง
เรียงร้อยไว้ให้เธอ
แม้ฟังดูแล้วอาจจะดูยากไปสักหน่อย
เจอ
แต่ผมก็เชื่อครับ
บอกกันต่อต่อไป
ว่าถ้าขี้เมาประจำหมู่บ้านคนหนึ่ง ทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นได้สำเร็จ
ได้รับรู้
มันก็คงไม่ยากเกินไป
แนวทางนั้นเป็นเช่นไร
ที่ใครสักคน จะทำตามใช่ไหมครับ
กับการเดินทางของหัวใจ อิฐก้อนแรก
องค์ความรู้ที่ได้จากการลองผิดลองถูกและการนำครอบครัวในการผ่านพ้นวิกฤตจนเกิดเป็นภูมิปัญญาที่สำคัญในการถ่ายทอดให้กับคนในชุมชนและสังคมเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชายที่ชื่อเลี่ยมบุตรจันทา ชายผู้ที่พลิกชีวิตจากชาวไร่ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งมาเป็นรากฐานที่สำคัญในการต่อยอดวิถีชีวิตแห่งการพึ่งพาตัวเองให้กับคนในชุมชนสำหรับวันนี้นะครับอิฐก้อนแรกหมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลา สิบห้านาฬิกาห้านาทีทางทีวีไทยแห่งนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ใจดวงนี้ดูช่างอิสระไม่มีสิ่งใดครอบงำ เขาจึงรีบเร่งลงมือกระทำปลูกต้นไม้ด้วยความมุ่งมั่นมีแค่ใจและสองมือเปล่าได้สร้างเรื่องราวที่สร้างสรรค์ แม้ระยะทางแสนไกลไม่หวั่นสู้แดดลมฝนเรื่อยมา วันและคืนหมุนไปต้นไม้เติบใหญ่แต่กิ่งก้านสาขา โน้มน้อมกิ่งลงมาให้ประชาได้ประโยชน์อนันต์ กลายเป็นเมล็ดพันธุ์ไม้พันธุ์ดีของสังคม